ทางสมาคมผู้สื่อข่าวเชียงใหม่ค่ะร่วมกับกลุ่มพัฒนาสตรีบ้านดอนปินประดิษฐ์ริบบิ้นสีดำ 930 ชิ้น พร้อมยืนสงบนิ่ง 93 วินาที น้อมถวายสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ศาลาอเนกประสงค์หน้าวัดต้นปินจังหวัดเชียงใหม่ นายทัชชัยโกมลรัตน์นายกสมาคมผู้สื่อข่าวเชียงใหม่ ร่วมกับกลุ่มพัฒนาสตรีบ้านดอนปินตำบลแม่เหี่ยอำเภอเมืองเชียงใหม่ ร่วมกิจกรรมแสดงความจงรักภักดี รวมพลังยืนสงบนิ่ง 93 วินาที ก่อนประดิษฐ์ริบบิ้นสีดำจำนวนรวมทั้งสิ้น 930 ชิ้น เพื่อนำไปแจกจ่ายแก่ประชาชน และสถานศึกษาในพื้นที่ เพื่อเป็นการน้อมถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
นายกสมาคมผู้สื่อข่าวเชียงใหม่เปิดเผยว่าการจัดทำริบบิ้นสีดำในครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อให้ประชาชนในท้องถิ่นได้มีสัญลักษณ์แสดงความเคารพและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยจะนำริบบิ้นไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านในชุมชนดอนปินรวมถึงสถานศึกษาในพื้นที่ห่างไกล